สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มาสิพา ก้อยหมูครับ ซื้อมาโอ้ยซื้อหมูครับ ซื้อหมูมาครับสิก้อย นี่ครับครับ ซอยหอม มุนๆก่อนครับ มุนหลายเลยครับเดี๋ยวก็จะว่าซอยซ่าครับ นี่ครับหัวหอม ซอย ใส่จากสองหัวสามหัวแล้วแตะมัก นะครับ พริก แดงๆบ่ได้ปลูกครับซื้อเอาครับ ปลูกบ่งามครับ เลยได้ซื้อครับ ใส่พริกสดนะครับจังสิเบิ่งสวยงามนะครับ กับแซ่บ ชาติจวดจัด ใส่หอมอีกจักหัวก่อนครับ เบิ่งมีผักหลายๆเพียงเป็นแต่กินครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ ผงนัวครับ ผงชูรสบ้านเฮาครับ ใส่หลายแซ่บหลายคือเขาว่าแหละครับ ลองใส่เบิ่งนะครับเด้อ ระวังแต่หัวหล่นครับ พริกผงครับ เฮ็ดง่ายๆครับ ผงก็ ใส่หลายเผ็ดหลายนะครับ ข้าวคั่วเข้าไปครับจังหอมครับ โอน ครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อยนะครับเพิ่มรสนัวรสเข้มเข้าไป ใส่หลายเข้มหลายครับน้ำปลาเนี่ย ยังถือก็หมูครับ นี่ครับซิมครับบัดนี้ อืมแซ่บครับ แซ่บครับ ผักเขาซอยไว้ใส่ลงไปนะครับ นะครับ อย่าลืมใบบักหูดน้ำนะครับ หอมครับ ครับ ข้นๆครับ อืม สุดยอดครับแซ่บ โอเคครับผม ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีทุกคนครับผม